บ่ได้เหือเนาะ โอ้คักสุดยอด
ไปก็ลงทะเบียน
อันนี้ได้ <laughs> ฮะพี่น้องทีมงานเฮามาขึ้นว่าสิบ่ได้เหือ เฮาสิความพักเซ่ก่อนบัดนี่
เจ้าก็เจ้าไปทางไหน
อันนี้ได้
ว่าที่สิตาม
โอ้
ตามก็เขียนบอกเลยเด้ผมเรือไปแข่งทาน
เขียนบอกเลยบ่
เอ้ยเรียบร้อย
เดี๋ยวมองเฮากันได้ ฮะเฮาสิความพักเซ่เบิ่งก่อนบัดนี่มื้อเช้ามานไก่ป่าสิไปเบิ่งอีกบัดนี่
ใช้สะพานด้วยสตาร์
ยังบ่ทันไปครับ
จอกจอกจอก
<laughs> หอกไหน เอาเลยหยุดได้เลยก็หอกก็
ฝากเช่จ้านี่จุดกงใหม่ชุงชุง
เอาแล้ว พาให้บดมาไปว่าซั่น
ไปแล้วเผื่อเราขา
ก็หอกโอ้คักว่าซั่น โอ้ไปเห็นก็หอกไล่ ก็หอกอ้อเนาะ ใกล้แต่บ้านแต่ ไปเอาเหือแต่ขึ้นมาพี่จักลักเก่าอ่ะ
ปลาหวย บ่แม่นสกอน
ที่แรกการรับเซ่เนาะพอเนาะเข้าแล้วเข้าแล้ว อ๋อแม่เพิ่งให้พี่ดูละมันมีแนวกินได้แม่เพิ่ง ผ่านพาเพิ่น ก็หอกอันไล่กันไล่เขาเอาดิใกล้ๆเด้
โคมเอามาเลยดิ ยังคือเก่ายังห้องนะ
คือชิมีนี่พี่น้องถึงไล่
โคมเอามาเลย ดูครับมองดูเห็นต่อ ตัวใหญ่กว่าเก่าแล้ว
มันมีแนวกินนะ
แม่ แขนไปแล้ว นี่เนี่ยเขาจะ ที่เลยสภาพเลย เราไปพาไปบนไปโจ้มันจอด
ทีมงานเขาก็สร้างหม้อขามมาได้บ้าน เขาได้ไก่ปลาเป็นอยู่คนละเมื่อเช้าเนี่ยแต่เขาชิเลาะเบิ่งในอีกบ้านเนี่ย โอ้ ปลากัน ลายน้ำใสๆ ตะเวนกัน ประมาณ2 โมงแล้ว ทีมงานเขาจะถึงบ่เขานอนจะถึงกันเลย นอนไกลน้ำ ไก่กระสะอยู่แถว มีคนนอนอยู่แคมป์เซ่อีก วันยังตอบ จึงไปขี้เนี่ยเดี๋ยว ยังไม่ใหม่ ยังไม่ใหม่เลย วันยังตอบ ขี้บ้า แคมเสมันไป บ่ง่ายดอกที่ได้หมูป่าพี่น้องเอ้ย มาเจาะเบิ่งมักให้ตัวนี้ บ่ทันหมากครับ บ่ทันลงซ้ำ จะคอยลองตำหวย มันบกมันเห็นเนี่ยมันไป มีแต่เขาจะคอยเลาะๆกับบอน ดึกๆเขาจะเลาะการตามลำเสไปมา เสไปไกลแล้ว แล้วเขาย่อมันโคบเลย เลาะตามแคมเสเลยลง เมื่อยเมื่อยเมื่อย
เลาะชนใหม่ชนใหม่ไปเรื่อยๆที่กบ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 
กวงบานบ่
ฮะ
กวงบาน
ว่างนี่แหละ
ยังไปเลย
ช่องสามเถื่อมันเลาะชน
เฮ้ยไม้ไผ่แตกอย่าไปเสียงเขานะเอ้ย มันได้ผ่านไปซะนั้น
ไฟแตกจะได้มัน
โอ้โกย
พูดเขาก็เลาะมาแต่พูดแหละไม้ไผ่แตกค่อยนี่ดักถึง เห็นผมจะพายเรือจำ
เก่า
เฮ้ยอันนี้พลาดมาแล้วอันนี้นะ
อ๋อ
ไม้ไผ่แตก
สิแตกอีหยัง
นี่ไม้ไผ่แตกมันแดดนี่ปัง ปัง
บ่แม่นแบบนั้น้
เฮ ย เอาละทางเถิก
ขอ
นะมาหอดบ่อนบอนะ
มอน
ท่านมาสับสองคนเนาะสามคน
เขากวนหุ่นเลยดิ
ก็เหาะยังกอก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 อยู่
ได้ยินบาทเดียวไอ้
อยู่ยังไง ใครได้เว้ยอ่านเป็นจังไดแหละ
พอได้แก่อยู่
พอได้แก่เลย
น้ำดีเขาแล้ว
ทีมงานพอได้แก่
สัตว์น้ำอาบแล้วเนาะ
โอ้ คอยบ่ได้ยังคอยบ่นี่
ยังก็บ่เป็นยังทีมงานเดียวกัน
เป็นยังเนาะ
ก็เปลี่ยนกันเลย
โอ
ได้แต่โต้เข้ากายแต่ว่า
้ หอกหอก
เนาะ
โอ้คนใดก็หอกซ่องโตมา
ไปเอาแต่ปูเข้ากายแล้วอ่ะ
ผ่านเห็นบทตัวหนึ่งผ่านฟ้าเพิ่นตัวหนึ่งวันที่ช่องโต
เขาห้องในแล้วบ่เขาห้อง
คักคักคัก เกือบบ่ได้เนาะเกือบประมาณเนาะ
ประมาณไปปึ้งเป็นวิทย์
ไว้ตัวเองแล้วห้องทองก่อนเป็นเอาน้ำลังดิ
เออเพิ่น
เออตัวเองห้องทอนอุ่นใจแล้ว
เออ
เฮ้ยแต่แรก
เพิ่นเฮ็ดตำรางอีกเพิ่นก็ได้บ่น้อยนายกันอีก
เห็นแล้วเพิ่นเอาดอกบ่หรือใดดีเราเห็นผิวชะชะ
แต่
โอเค
มันซึ้งทึกเนาะ
เราบ่อยากเอามาได้เลยหนุ่มเราเห็นมือได้บ่
อยู่ฮอดบ้านหรอวะพ่อ อยู่ฮอดบ้านหรอบ่
ข้าวเมียยังเมียผมบ่มี
<laughs>
นี่คือทางหวานเนาะ หากินอีกนึงเว้นอยู่
ยังอีกบ่งานรับเหลืองยังอีกแล้วเนาะวันแล้วเนาะยังอีกแล้วเขาเอามาอยู่แล้ว
บำรุงก่อน นั่นใคร
ไปมื่น
โอ้โหไกลเลย
เอ
ใกล้กันย่างแล้วหลับพี่โล
อย่างเลยกูที่
หลับมาพอดี ตะกี้บ่ค่อยย่างบุตรผานเลย
เงาขึ้นหอท่านประหลาดอ๋อ
ไปมื่นได้
บุตรผานตะกี้ย่าง
อีกไม่ด้นนี่ได้ไปมื่นนี่เด้อ
ขายขี้ซี่โลละ 150 กีบไปเลย
เดี๋ยว
กินชีมือพายบดพานพาเพิ่นเนาะ ขับนัดกันเนาะคุณโตโอ้
โอ้ยไปกับคำเตอะคิดว่าไหลยังอยู่เด้
ผักน้ำเท่านั้นบกมันหมูมันเห็นมันขมไปขมมา คันดินนั้น ดินแห้งมันเหยียบลุกไปเลยคือขวดเลยความใหญ่ของหมู
โอ้แนว
นี่เชิญเชียงตู่เนาะ
อ่านผู้ได้แก่
เป็นผ่าน
โอ้ยต้มขอบเอามา
ขักสุดใจเลยเนาะ
มือนี่สีมือพานเฮ็ดบดกับสีมือพานพาเพิด สีมือพานชวนมือเนาะ มองเหมือนว่าอะไร
เออ
มองเธอ
จะหน่อยนี่แหละ
จะน้อยบ่
กลับพอ
ต้มน้ำเพียมากิน
เนี่ยมันก็มีแขวเนาะ
เคยเลียวนี่แฉะเลย คืนอากาศเป็นนี่
คักแล้วกันเห็ดถึกศูนย์คักได้ก็หอกกันดิ
อืม
พอกิน
เอาแต่เสียนมาใส่แล้ว
เอาไปหาผู้ค้าอยู่ เชฟเอ็ม เดี๋ยวเราขึ้นมาลำเชคือมาเลย มาพ่อพวกกันผู้เช้าเข้าห้าเกี่ยห้า
เจ้าก็เบิ่งหมอผู้สาว
เออ เขาเห็นหมูเฮาคุยเขาผัดได้เตาตัวหนึ่ง เขาว่าตะมุมตะมุมเขา ได้ตะมุมเขา
เขาโมของเจ้าเด้อ
ของเขามาดูแล้วกัน เลยขึ้นมานอนในเฮือนเธอมันหน่อยมีเสาแล้วก็
เพิ่นบ่จมมาบ่มีแขว
เออ
ได้
แล้วคันนี้คนเองไปเบิดไหม
กันนึงกดแดงไก่นี่ฮะพอจะโทษนี้
กดให้ก็ไป
ซอยเรียบร้อย
ไปยังขี่แต่พวกเจ้าไปพวกเจ้าก็ไปทางน้ำคอยไปตะโคกกับเรา
โอ้ยแล้วแหละ
บ่ได้แล้วได้ไปรีได้เห่าได้ ออกหอด้านเขาก็มา
ถ้าไปผู้เดียวเขาบ่ไป
เออหอดมองเขาบัก
<laughs> ย่านบ่
สองคนสองคนกับบ่ย่าน
กลมเข่งไม่ได้พอแง
ย่านแห้งบ่หอดดาน
ไปแถวเขาบัก
เอา
บ่ย่านบ่
กลมเข่ง
มัน
ได้ติ
เขาก็มาไกลได้ฮะ
เขาอยู่ทับเขาบ่ย่าน
แม่นบ่ หอดไว้ชุดก้อนแน่เขาบักกลมเข่งแม่นบ่
เขาไปเยี่ยม
เออ
เออ
เขาไปแวอยู่ภาคด้านศาสตร์ไปหันก็แวะลงไปก็เห็นก็ได้ความดงไปก็เขา
เออเลย
ไปเงาเลย
มันด้านด้านทำแบบนี้ทิ้งคุ้มนั่นละอยู่ใจนั่นละ
เออด้านศาสตร์แล้วก็เอ็นเนี่ย
อะไรเขาโทษได้
มาพี่ไอ้แล้วเด็กโอ้ย
แม่นแต่อย่าไปทาง
โอ้ยถวยพาดโชนถวยกี่ทีเนาะเด็กปิ่นเลย
เขาหันแล้วก็ไปเก่งยาก
เปลี่ยนมือจับอีกมัน เขาเฉียวเขื่อนกลางคืนเนี่ย
จำหมดแล้วมันเคยจับมาที่ไปเปลี่ยนทางเปลี่ยนนี้นะ
แม่ผู้เคยจับบ่ใช่
นานเลย
คุยเราได้ข่อยบ่ได้จำได้
ตัวนี้เด้อ สดน้ำหมดแล้วเอาตัวนี้ใส่เด้อ
อืม
นี่
มามาบ้านนี้เอาหมดแล้ว
เอาจำ
เงียงเงียงขึ้นเนื้ออึดยัง
บดเอาใหม่ๆโหลดใกล้ๆ
เกลือ เงียงขึ้นเนื้ออึดเกลือผลมา
เดี๋ยวเอาไกล
เอากินข้าวลูกน้ำร้านโชคไอ้มานได้ไปการมาแลกได้พอได้ให้ได้ได้
เงียง
อืม
ถ้าอยากกินน้ำให้ตัวใหญ่โอ้ได้พูดกับบักใหญ่อีกพูดให้แบกกันเลยเราได้เป็นกินผู้เดียวกันได้ได้คำไรโอ้บ่ได้ให้กินได้ค่ะแบบนี้
แน่นั่นแต่ว่า
เนาะเดี๋ยวมันจะ
คนไหนอ่ะเราจะกินยังไงฮะ
โอ้
อืม
ครับ ไม่เป็นไร
มันก็ซ้ำอยู่แล้ว
อาหารบ้านเฮาทำนี้ละ
ดาบก็หอกก้อยก็หอกเนาะ
ไม่มีกระดูกด้วย
กระโดดมา
ต้มน้ำสดเพิ่นอีกโอ้ มันก็หมดตอนนั้นแล้ว
มาพี่อ่ะได้บ่นั่นได้ กินข้าวแรง หาเก้าโมงว่ะ
มาเถอะ
อืม กินมือสองคนเนาะ
อืม
เพลงใดก่อนไม่แห้งแล้วคือ จะไหนปฏิมันดังอีกโอ้มันอะไรคือกันเด้อ เอานกบ่หรืออย่างเดียว
ทำนะ
เราก็มาโชว์กันอีกหน่อยเนาะ
มันจะไหนว่าหิวทดสอบทดสอบทดสอบมายืนดักกระหอบ
มายอมหน่อยหนาหมูคือกันไหนเรากัน เป็ด
โอ้เรากินข้าวคำใหญ่เนาะ
ช่วงนี้มันถือปาก
อาหารดี มาทางนี้ใครแน่
เนาะ
บ่ได้กินตัวนี้ก็กินปลา
ไปทางนั้นตี
เขา
สามคือ
ก็มีไว้
โอ้ยมีไว้เดี๋ยวก็
บ่ต้องมาเกลือบ่
ตั้มมาแข่ง
ปันทุนตำแข้ง
กินมันมีแห้งย่าง
พันชนจนไปลงแต่โอ้
ตอนเห็นบดดึกก็มองได้ไกล
พันทุนเงามันมือ
ก็มาได้ไก่กันพอแล้วด้วยคือก็มาได้ไก่มันหวาน
หมอพันต้อยพันยังก็พันตัดพันต้อย มากภาษาให้กินข้าวก็มักด้วยไก่
กินก็มันได้ไก่นะจุ่มเจ้าเจ้า ผักไหนเจ้าอ่ะอ้าวหมดเลยแซ่บ
ก็แปลกเนาะ
อันนี้มันมักมันได้ดอก กินเด่นจะอยู่ เนาะ
ฉันกินข้าวกับมักด้วยไก่ เออเอาขับก่อน สดไอ้ซุน
รถชุด มันยุ่งยังแท้
คุมบอกไอ้ซุน มันกินตอนเด็กกันมันหมดเลย
สะทุน โอ้ กินข้าวน้ำกินข้าวกินน้ำแล้วยังเลาะลำเซ่กันหน่อย สามคนเฮาพันศูนย์ พันผีตะพานคนงามจะหน่อยเนาะ โอ้ทีมงานกินกาแฟบ้าน บ่กินกาแฟก็บ่ได้เนาะ เอามารับให้บ่กินบ่กาแฟ นำบ่รับเนาะ
พลาดนะบ่กินไหน
ปัญญามันออกใจ
กินกาแฟแล้วลงเซ่แล้วบาทนี่ลองเบิ่งเดือนมืดแล้วเนาะ เนาะไปหลอกการ ทำเสีย โอ้เขียนตัววัดในห้องก็ ทำเนาะเดี๋ยวตัวใหญ่ชุด เขียนตัววัด บนเอาอันแนวสนามเนาะ
น้ำเชี่ยใหม่เลยขัดเลยจะเป็นอย่างเว้ย ผู้ชมพูแน่
สกัดลงไปเนาะ เราพายขึ้นมาได้3หลักเนาะ
โอ้ย
เขตได้เลย เป็นเขตได้นี่ เขตดอนซี่บ่
ได้จะพาถึงเข้ามานะ
เจ้าเพิ่มเลย โอ้ มาไกลพายเรือขึ้นมาเป้า
ไม่เวิร์ดอะไรเลย เจอทหารเลย
เอาเลย ดังไพ่ก่อนหนาว ให้น้ำหมอกลงบางทีมันลงบ่
เย็น
เอา
พอดี10 โมง บ่ถอยบ่ไผ่เนาะ ยามมองเนาะไงเลย ตัว เขา
มันก็น่ากินนะ เกือบข้างใน
บ่เนาะหน่อยเนาะ
โอ้
ยอมได้เติบอยู่
โอ้มันจะโตแล้วอย่างเนาะ
นอน1 โมง
นกไม่เฮิงเสียงเนาะแต่เมื่อคืนก็เมื่อคืนแล้วมันก็เว้นแล้วเว้นนะ
เว้นเขาโกน
เว้นเลย
บ่เห็นยังเลยเนาะ โอ้คันไกลๆแล้วเนาะ นี่เนาะนี่ไกลๆเนาะ เห็นยังเลย
เยอะเยอะเนี่ย
นี่เราได้ซื้อไกลๆเนาะ มันคำนั่นแหละ
สะพานนี่ตัวหัว ไปก็บ่เห็นไปคาไทยเหือนี่เอาตำขี้หินเลยเนาะ
โอ้ยเนี่ย
เกือบปี
ใส่ตะพังตลอด ไปคือสองตัวพังแล้วนะ โอ้ไกลๆแล้วเนาะ เบิ่งสิพังมันก็คักก่อน ซึ่งแล้วมันคันเลย อะไร ตีหนึ่งมันคันที่ คือสินักแห้งแท้เนาะ
พี่อาที่จะ
ไกลพายเหือขึ้นไปกันบนแก่งอาหารไกลเติบบ่
โอ้
ไกลเลย
ไกลจนมืดมืดพละ
ไปกลางเว้นอย่าบ่ไกลต้องเหล่ง
ขี้เมาก็บ่เมา
เนาะ
มันเป็นตาผอเลยนะแถวบน ทำแค่
คือเป็นวังใหญ่
โอ้จะน้อยก็แจ้งละ
เขาเจ้าโมงเดี๋ยวนี้
บ่ายโมงไป
1 โมง ตีหนึ่งนะ
ไปกับผมดูว่าจะตี
ตื่นแล้ว อะไรพาเพิ่น พาเพิ่น อะไรแจ้งแล้วแจ้งแล้ว5 โมงแล้ว
ไปยิงกระหอกไว้เพิ่น
เออกระเหาะวะ โอ้ คักๆเลย อันศูนย์ หนาวเพิ่นติ้ง เดี๋ยวนกออกนะ ฮะแจ้งเลยได้บ้านนะ
ทำไก่อยู่นี่
ได้ชุนหนาวบ่
หนาวเลยตัวผม หนาวเลยตัวผม
แม่นเขาโตแล้ว มันต้นดินพี่น้องมันโขบแห้ง ใบใหม่แห้งโอ้ย มันน่าสิคอยเลาะกับบอลแล้วบัด เมื่อคืนนี้ยังเลาะลำเซ่ก็บ่ได้ยังพี่น้องเลาะลำเซ่ก็ได้ คนไปหลายคนออกหลายเลย โอ้พาเขาตื่นบ่ <laughs> มันแป้นอะไรมันเข้าบ่ได้ แป้นอะไรหรอ
ต้องเรียนกันมัน บ่ไป
โอ้ยมันแป้น หันมาเปิดประกาศขึ้นคือสิเมื่อย สัญญามองใช่บ่
ไปจังได๋สิไป
สิไปนำสิไปเก็บมันใบนั่น สิไปเก็บยอดไข่ พันยังชนขึ้นนี่ ชน บอกแล้วติพันจะไปสิเหล็กนี่ เหล็กได้บ่พันเขียวได้
ไปก็จะช่วยไปแล้วเก็บเลยไข่ก็ได้
สิช่วยบ่
ยอดไข่นี่หัวแก่เนี่ย พกเดียวอันนั้น
เฮ้ยสิพยายามมองนำได้นี่ มันบกเอาไว้เลยเมื่อยแล้ว โอ้ยพันเพิ่นคือสินักแห้ง <laughs> ไปบ่ได้เลยเราเต่านี่ <laughs> ไปพยายามมองเนาะ
มอง มองนี่
พยายามมองก่อนมาบอลแล้วก็ป้าโท ไปรอยามมองอยู่เซ่ก่อน